สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี เป็นหน่วยงานหลักในการกำกับดูแลและส่งเสริมสถาบันเกษตรกรทุกแห่ง โดยการนำของนายสมควร พนิชสงเคราะห์ สหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี แบ่งความรับผิดชอบออกเป็น 4 กลุ่มงานวิชาการ 2 กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 นิคม และฝ่ายบริหารทั่วไป มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 42 คน ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ได้รับงบประมาณรวมทั้งสิ้นกว่า 8,100,000 บาท เพื่อใช้ในแผนการปฏิบัติงาน และใช้ในการแนะนำส่งเสริมสถาบันเกษตรกร โดยแบ่งเป็นสหกรณ์ 58 แห่ง อยู่ในสถานะดำเนินงาน 52 แห่ง และชำระบัญชี 6 แห่ง ในส่วนของกลุ่มเกษตรกร 23 แห่ง อยู่ในสถานะดำเนินงาน 19 แห่ง และชำระบัญชี 4 แห่ง ปริมาณธุรกิจสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เป็นเงินกว่า 7,988 ล้านบาท สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ได้ดำเนินการตามโครงการนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่สำคัญหลายโครงการประกอบด้วย โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 29 ราย และมีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการจำนวน 7 สหกรณ์ ซึ่งสมาชิกได้รับการสนับสนุนการประกอบอาชีพตามแผนการผลิต ทั้งด้านองค์ความรู้ การเข้าถึงเทคโนโลยี การตลาด รวมถึงแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ และเกษตรกรมีช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้นโครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
โครง
ประกอบด้วย กิจกรรมอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ร่วมกับนิคมสหกรณ์กบินทร์บุรี จัดทำแปลงสาธิตพันธุกรรมพืชในท้องถิ่นของจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน ให้สหกรณ์และชุมชนในพื้นที่นิคมสหกรณ์เข้ามาศึกษาดูงานในแปลงสาธิตพันธุกรรมพืช เพื่อส่งเสริมสหกรณ์หรือชุมชนในพื้นที่นิคมสหกรณ์ให้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และทรัพยากรท้องถิ่น โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร จัดทำขึ้นเพื่อให้บริการทางการเกษตรแก่เกษตรกรตามความต้องการ และความเหมาะสมของพื้นที่ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาร่วมกัน เสริมสร้างความรู้และฝึกอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร หรือนวัตกรรมที่เหมาะสมแก่เกษตรกร สำนักงานได้เข้าร่วมจัดกิจกรรมจำนวน 4 ครั้ง โดยการจัดนิทรรศการ แจกเอกสารให้ความรู้ และให้คำปรึกษาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในเรื่องต่างๆ โครงการขับเคลื่อนการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สำนักงานได้แนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้นำหลักการไปใช้ในการดำเนินชีวิต เนื่องจากปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับหลักสหกรณ์มีส่วนที่สอดคล้องกัน เพราะต้องการให้ประชาชนกินดีอยู่ดี สามารถช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร คทช.ปราจีนบุรี สำนักงานได้ดำเนินการจัดประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ของคณะทำงานคทช.ปราจีนบุรี เพื่อวางแผนและดำเนินการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด รวมทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในรูปแบบเศรษฐกิจชุมชน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การใช้ระบบการอนุรักษ์ดินและน้ำที่เหมาะสม มีเป้าหมายในการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด โครงการส่งเสริมเกษตรปลอดภัยในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ซึ่งเป็นนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการพัฒนาการบริหารจัดการผลผลิตของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง และเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในการดำเนินธุรกิจ สนับสนุนให้เกษตรกรเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลผลิตที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน GAP ตลอดจนเป็นศูนย์รวมผลผลิตที่มีคุณภาพ โดยมีสหกรณ์การเกษตรชาวสวนไม้เค็ดจำกัดเข้าร่วมโครงการ โครงการส่งเสริมการพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตร มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการตลาดสินค้าเกษตร เชื่อมโยงเครือข่ายสินค้าคลัสเตอร์ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 แห่ง สำนักงานได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการวางระบบการบริหารจัดการผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัดจำนวน 2 ครั้ง ซึ่งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้ร่วมกันจัดทำแคตตาล็อกสินค้า และคัดเลือกผู้แทนในการนำเสนอสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ และมีการจัดให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร และผู้ค้าได้พบปะพูดคุยรายละเอียดสินค้า เพื่อตกลงซื้อขายสินค้ากันต่อไป โครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และธุรกิจชุมชน เป็นนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มทักษะด้านการผลิต การรวบรวม การแปรรูป และเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจ การผลิตการตลาด ส่งเสริมและสนับสนุนให้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาใช้ในการแปรรูปผลผลิตการเกษตร เพื่อสร้างความหลากหลายของสินค้า และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร และสร้างรายได้ให้กับสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ในด้านการกำกับดูแลและคุ้มครองระบบสหกรณ์ สำนักงานได้มีการดำเนินการจัดประชุมซักซ้อมการตรวจการให้กับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ โดยนำผลการวิเคราะห์ความเสี่ยง สถานภาพสหกรณ์ รายงานผลการสอบบัญชีและข้อสังเกตของผู้สอบบัญชี มาพิจารณากำหนดแนวทางการตรวจการสหกรณ์ร่วมกัน และจัดตั้งทีมตรวจสอบระดับจังหวัด รวม 13 แห่ง และดำเนินการตรวจสอบในประเด็นที่อาจพบการทุจริตในสหกรณ์เกี่ยวกับลูกหนี้เงินกู้และเจ้าหนี้เงินฝาก โดยสอบทานยืนยันยอดลูกหนี้ เจ้าหนี้ และทุนเรือนหุ้นของสมาชิกรายใหญ่100รายแรก จำนวนทั้งสิ้น 33 แห่ง เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สหกรณ์มีข้อบกพร่อง หรือเสื่อมเสียผลประโยชน์ของสหกรณ์หรือสมาชิก รวมทั้งดำเนินการชำระบัญชี จัดการหนี้สิน และแจกจำหน่ายทรัพย์สินทั้งหมดของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ที่หยุดดำเนินกิจการ โดยเป้าหมายตัวชี้วัดของสำนักงานคือ 15 ของจำนวนสหกรณ์ทั้งหมด ซึ่งผู้ชำระบัญชีได้ดำเนินการถอนชื่อสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้ตามเป้าหมาย และภารกิจที่สำคัญอีกอย่างที่สนับสนุนการดำเนินงานของสถาบันเกษตรกรหลาย ๆ แห่ง ได้แก่ โครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้เกษตรกร สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ซึ่งสำนักงานได้รับการจัดสรรงบเงินอุดหนุน เพื่อดำเนินโครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินแก่สมาชิก โดยมีสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 11 แห่ง สมาชิกทั้งสิ้น 1,931 ราย เป็นจำนวนเงินกว่า 1,400,000 บาท ด้านการสนับสนุนแหล่งเงินทุน เพื่อสนับสนุนการดำเนินธุรกิจให้แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ได้แก่ เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ เป็นเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้สหกรณ์นำไปเป็นทุนในการดำเนินธุรกิจ และช่วยเหลือด้านการประกอบอาชีพให้กับสมาชิก เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียน เพื่อเป็นแนวทางการสร้างเงินทุนภายในกลุ่มเกษตรกร โดยสำนักงานได้รับจัดสรรจำนวนเงินกว่า 5,500,000 บาท สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี มุ่งเน้นการทำงานเป็นทีม การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำกิจกรรม 5 ส การร่วมกิจกรรมจิตอาสาอย่างสม่ำเสมอ การปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรง ให้แก่บุคลากรในสำนักงาน การพัฒนาบุคลากร การสร้างทักษะ และเสริมสร้างประสบการณ์การทำงานในด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาบุคลากร และองค์กรให้เดินหน้าอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ